สวัสดีครับเวียร์ราชสีมาครับ วันนี้ก็เอารถมาให้ชมอีกสักคันครับ Toyota Yaris ปี 2013 นะครับ 1,200 cc 91 แรงม้านะครับ กูดลิสนะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ แม็กใส่ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานปกติเกียร์ออโต้ ระบบแอร์ manual นะครับลูกค้า แอร์แบ็คคูใช้งานได้ปกตินะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000นะครับลูกค้า สวยๆเลย เบาะหนังสีดำ ยางอะไหล่ครบนะครับ กล้องหลังติดมาให้ด้วยเรียบร้อย ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ราคา 200,000 กว่าบาท ผ่อน 5,000 กว่าบาท สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0989948478 เวียครับสวัสดีครับ